ตอนนี้นะคะเป็นเวลา7:30ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปกวาดหิมะกัน ดูนะคะว่ามันจะเสร็จกี่โมง นี่รอยเท้าเราเองค่ะ ลึกเลย ดูทรงแล้วรองเท้าข้อสั้นน่าจะไม่รอด เก็บไว้ก่อน ปลดล็อกรองเท้าข้อยาวค่ะ จากประสบการณ์การลุยหิมะนะคะ ถ้าใส่แบบนี้เนี่ยหิมะมันจะเข้าตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะลองเอากางเกงหุ้มรองเท้าดูนะคะ หิมะมันจะได้ไม่เข้าไปข้างในรู คือตอนมันเข้าอ่ะมันเย็นมากนะทุกคน เย็นไม่พอแสบด้วย เหมือนเราเอาน้ำแข็งมานาบกับตัว ไปลุยกัน ว้าว คนข้างบ้านมากวาดแต่เช้าเลยนะคะ
ปกติแล้วตามถนนของที่นี่จะมีรถของรัฐมาบริการคอยกวาดหิมะให้ ส่วนในบริเวณบ้านหรือว่าทางเข้าบ้านนั้น ประชาชนต้องจัดการตัวเอง จะไม่ทำก็ไม่มีใครว่าหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าออกบ้านได้ แต่ในสังคมชนบทแบบนี้ ใครไม่กวาดหิมะ โดนเพื่อนบ้านนินทาแน่นอน
ตอนนี้เราเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เราจะลองใช้ท่าไม้ตายดูค่ะ คือเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ คือขี้เกียจขนจากตรงนี้ไปทิ้งที่ท่อค่ะ ก็เลยจะต้องกวาดอันเนี้ยแล้วก็โยนไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ให้มันใกล้ท่อที่สุดจะได้ไปเคลียร์ง่ายๆฮึบ หนักอะ
เล่าเรื่องเพื่อนบ้านนินทากันต่อ อันเนี้ยเราประสบพบเจอมาด้วยตัวเองเลย ทั้งแบบทางตรงแล้วก็ทางอ้อม มีอยู่ครั้งหนึ่งเราได้ไปทำกิจกรรมของหมู่บ้าน ก็เจอคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านเรามาพูดกับเราว่า คนข้างบ้านเธอเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆแท้ๆ แทนที่จะกวาดหิมะหน้าบ้านให้โล่งไปเลย ก็กวาดหิมะเฉพาะแค่ทางเข้าบ้าน แย่จริงๆ เราฟังแล้วเราก็แบบเอ๊ะ คือในตอนนั้นข้างบ้านเราคนที่อยู่เขาเป็นแม่ลูกสาม ขนาดเราไม่มีลูกสักคนเรายังเหนื่อยเหนื่อยกับการกวาดหิมะ อันนี้เลี้ยงลูกตั้ง3คนเขาจะไม่กวาดหิมะเราก็ว่ามันก็ไม่แปลกนะ แล้วอีกอย่างเราเองก็ร้อนตัว คือหน้าบ้านเราเราก็กวาดเฉพาะทางเข้าบ้านเหมือนกัน เลยแอบคิดว่าแบบนี่หลอกด่ากูปะวะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราได้ทางเดินหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ดู ขณะนี้เป็นเวลา 8:02 ค่ะ ผ่านไปแล้ว 30 นาที เพิ่งได้แค่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเหลือที่รถอีกค่ะ จะได้ออกบ้านกี่โมงเนี่ย เป้าหมายของเราคือเราอยากออกตอนประมาณ 8:40 นะคะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ให้ได้แบบแค่พอประมาณแบบพอออกได้ก็พอแล้วเนาะ ตามไปดูรถเรากันค่ะ เอาที่กวาดหิมะไปด้วย จะได้เดินทีเดียว ลากกันมาแบบนี้เลย ถึงแล้วค่ะที่จอดรถของเรา โอ้โห ฉ่ำๆเลยน้อง ก่อนอื่นก็ท้อก่อน ก่อนที่สอง <laughs> ก็คือเอาไอ้ก้อนนี้ออกไป ก้อนนี้ออกแล้วก็แซะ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 รอบรถ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทรถทิ้งไว้ เพื่อให้หิมะข้างบนพอจะละลายไปบ้าง จะได้กวาดลงมาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถมาสตาร์ทรถก่อน ทุกคนคะ การเอากางเกงคลุมรองเท้านี่ก็ช่วยได้อยู่นะเนี่ย ไม่เข้าขาเลย ปกติมันจะเข้าขาเราตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไปเอากุญแจรถ กุญแจรถมาแล้วค่ะ นี่ พร้อมที่จะสตาร์ท engine อ้าวติดไหมนี่ สตาร์ท อ้าวเฮ้ย ทุกคนแบตหมดปะเนี่ย engine อ๋อ นี่ไงได้แล้ว ติดไหม โอ้ย โล่งอกค่ะทุกคน เราคิดว่ารถแบตหมด คือมันเย็นเกินอ่ะ แล้วมันจอดทิ้งไว้ค้างคืน โล่งอก ตอนนี้ก็มากวาดหิมะกันต่อค่ะ เป้าหมายของเราก็คือเอาไอ้ก้อนนี้ออกก่อน เราถึงจะเข้าไปในตัวรถได้ ทุกคนคะ ตอนนี้เราเหม็นควันรถมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดับรถก่อนดีกว่า แล้วรอกวาดไปได้สักพักค่อยสตาร์ทใหม่แล้วกันเนาะ เหม็นอะ
เล่าเรื่องการนินทาของคนข้างบ้านต่อ ก็คือหลังจากที่เราได้ยินที่เขานินทาคนข้างบ้านเรา หลังจากนั้นก็เลยจำจนขึ้นใจ ว่าถ้าเราไม่กวาดหิมะเนี่ยคนข้างบ้านจะนินทาได้ แรก ๆ มันก็มีเครียดแหละ หลังๆก็ปลงละ
เริ่มเห็นล้อแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วนะ8:21แล้วค่ะ ก็ยังไม่ถึงไหนเลยอะเราจะไปทันไหมเนี่ยรีบกวาดต่อ
แล้วอันที่โดนกับตัวเองแบบจังๆเลยก็คือเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เราเสียน้ำตาให้เรื่องนี้เหมือนกันนะ คือหลายๆคนก็น่าจะพอรู้ใช่ไหมคะว่าเราเพิ่งได้บ้านใหม่ฟรีๆมาจากคนญี่ปุ่น บ้านหลังนั้นก็อยู่ในเมืองเดียวกับเราเนี่ยแหละ แต่คือณตอนนี้เราอยู่คนเดียว แฟนเรายังไม่ได้ย้ายมา หน้าที่การกวาดหิมะทั้งหมดก็เลยต้องเป็นของเรา มันจะมีช่วงหนึ่งที่หิมะตกหนักมาก แล้วงานเราก็ยุ่งยุ่ง มันก็เลยจะเป็นแบบบ้านเก่าก็ต้องกวาด บ้านใหม่ก็ต้องกวาด ไหนจะที่จอดรถอีก เราเลยตัดสินใจกวาดหิมะเฉพาะจุดที่เราจำเป็นต้องรีบใช้เท่านั้น นั่นก็คือหน้าบ้านที่เราอยู่ในตอนนี้ แล้วก็บริเวณรอบรถค่ะ ส่วนบ้านใหม่ไม่มีใครอยู่เราก็เลยยังไม่กวาดดีกว่า แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นหรอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านที่บ้านใหม่เรา เขาโทรไปหาเจ้าของเก่า แล้วบอกว่าให้เรียกเรามากวาดหิมะด้วย ทุกคนเชื่อไหมคะว่าวันนั้นเราน้ำตาไหลเลย มันรู้สึกแบบเหมือนเราโดนกดดันทุกทางเลยอะเราก็เลยไปเล่าให้เจ้าของบ้านเก่าฟัง ว่าตอนนี้งานเรายุ่งมากๆ กลับบ้านมาเราก็หมดแรงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปทำงานนอกสถานที่อีก 4-5 วัน ทางเจ้าของบ้านเก่าเขาก็เข้าใจ แล้วเขาน่ารักมากๆ คือเขาโทรไปอธิบายให้กับเพื่อนบ้านฟังค่ะ ว่าสถานการณ์ในตอนนี้คือเราอยู่คนเดียว กวาดหิมะเองเราก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน ให้เพื่อนบ้านช่วยรอหน่อย เรากวาดอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะช้ากว่าคนอื่น เพื่อนบ้านเขาก็เลยเข้าใจ แต่หลังจากที่เราโดนว่าเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เราขอโทษเจ้าของบ้านคนเก่าที่ทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วย แล้วก็รีบไปกดกิ่งบอกเพื่อนบ้านใหม่ให้ครบทุกทิศเลย ว่าเดี๋ยวเราจะย้ายมาเมษาปีหน้า เราอาจจะกวาดหิมะช้าหน่อย แต่เรากวาดแน่นอน
อันนี้ก็เสร็จไประดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน โอ้ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา8:58เฮ้ยเรายังไม่ได้กวาดข้างหน้าเลยอ่ะ เนี่ย เราว่าเราไม่ทันละ กวาดรอบรถก็ไม่น่าจะเสร็จ เดี๋ยวกวาดข้างหน้ารถเสร็จก็คือพอเลย พอก่อนแล้วก็ออกไปก่อน ไม่งั้นไม่ทัน
สรุปคือตอนนี้เพื่อนบ้านใหม่ของเราก็เหมือนจะเข้าใจ เราเองก็จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าถามว่าทำไมไม่จ้าง 1ก็คืออยากประหยัดเงิน 2ก็คือยังหาคนรับจ้างแถวบ้านไม่ได้
ออกไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวเคลียร์ล้อนี้อีกอันนึงแล้วก็ไปละค่ะ ร้อนมากทุกคน สภาพ หมวกเปียกหมดเลยนะคะ หัวก็เปียกไปด้วยเหงื่ออยากมัดผม ร้อน ร้อนหมดเลย ตอนนี้-6 องศาค่ะ เวลาก็ปาเข้าไปแล้ว 9:11 นาที อันนี้ก็คือตากไว้เลยค่ะ ดูซิว่าจะออกได้ไหม โอ้ มีความ ปุ่มนิดหน่อย แต่มองไม่เห็นข้างหลังเลย กล้องโดนบังนะคะ โอ้ยอีแม่ เป็นก้อนเบ้อเร่อเลย <coughs> ทุกคนเรากวาดไม่หมดค่ะ โอ้ยสภาพ ไหวไหมนี่โอ้ยรีบก็รีบ มันใช่เวลาไหม โอ้ย ไปออกไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วู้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 